ร้องปรับวิธีทำงานหลังจังหวัดตราดมีมาตรการเข้มคัดคนเข้าจังหวัด รถยนต์ลูกรงรับซื้อผลไม้กว่า สามร้อย คันทะลักเข้าตราดรับซื้อผลไม้ ตราดพร้อมยกระดับเลือกอบจ.ตราด หาดเขาล้านเป็นโลโก้คุณภาพและโรงพยาบาลสนาม รถยนต์ลูกรงรับซื้อผลไม้กว่า สามร้อย คันทะลักเข้าตราดรับซื้อผลไม้ทั้งทุเรียนมังคุดหลังจังหวัดตราดปิดชั่วคราว เจ้าหน้าที่บอกต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขอยู่ได้ สิบห้า วัน ค่าซื้อผลไม้ได้วันละกว่าพันตัน ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จุดคัดกรองโรคด่านท่าจอดตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด นายวินัยขยันยิ่งนักวิชาการการเกษตรสำนักงานเกษตรจังหวัดตราดนำเจ้าหน้าที่ร่วมทำงานกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดตราดเพื่อคัดกรองแรงงานรับซื้อผลไม้จากโรงรับซื้อผลไม้จากจังหวัดจันทบุรีที่เดินทางมารับซื้อผลไม้ที่จังหวัดตราดจำนวนกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คนและรถยนต์บรรทุกอีกกว่า ห้าสิบ คันที่กำลังกรอกประวัติตนเองและสถานที่รับซื้อผลไม้ในแต่ละสวนให้กับเจ้าหน้าที่ก่อนเดินทางเข้าไปและต้องถูกตรวจคัดกรองโรคก่อนเดินทางเข้าจังหวัด เพื่อรับซื้อผลไม้ตามที่ได้แจ้งไว้ซึ่งตั้งแต่เช้าเป็นต้นมามีรถยนต์กว่า สามร้อย คันเดินทางเข้าไปแล้วและมีแรงงานกว่า หนึ่งพัน คนเข้าไปนายวินัยกล่าวว่าเมื่อวานนี้ลงรับซื้อผลไม้โดยลูกลงที่นำรถบรรทุกเดินทางเข้ามายังจังหวัดตราดเพื่อตัดผลไม้ทั้งทุเรียนและมังคุดในอำเภอเขาสมิงและอำเภอบ่อไร่ไม่สามารถเข้ามาในจังหวัดตราดได้เนื่องจากมีการห้ามเข้ามากระทั่งจังหวัดตราดมีมติอนุญาตให้เข้ามาแต่มีเงื่อนไขต้องกรอกประวัติและสถานที่ที่เข้าไปรับซื้อและต้องไม่เคลื่อนย้ายไปไหนรวมทั้งต้องสวมหน้ากากอนามัยและทำความสะอาดเสมอโดยอนุญาตให้อยู่ได้ สิบห้า วันรวมถึงผู้รับซื้อกุ้งด้วยซึ่งวันนี้มีรถยนต์รับซื้อจากจังหวัดจันทบุรีกว่า สามร้อย คันได้เข้าไปในพื้นที่แล้วทั้งนี้ลงรับซื้อผลไม้ของจังหวัดตราดมีเพียง ห้า แห่งซึ่งไม่เพียงพอต่อการรับซื้อผลไม้ที่มีจำนวนมากโดยในแต่ละคันจะสามารถรับซื้อได้ สามถึงสี่ ตันหรือวันละ หนึ่งพัน ตันซึ่งราคาทุเรียนในขณะนี้ราคา หนึ่ง ร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ส่วนผู้ที่เข้ามารับซื้อนั้นหากให้ราคารวดเร็วสามารถนำเอกสารไปกรอกล่วงหน้าได้ทางด้านนางวิสาภูลผลเจ้าของแผงจังหวัดจันทบุรีที่มาเช่าแผงรับซื้อที่ตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดกล่าวว่าการจัดระเบียบเช่นนี้ดีและน่าจะทำให้เกิดความเชื่อมั่นต่อผู้ซื้อและผู้ขายได้เพราะที่ผ่านมาต้องเสียเวลากับการคัดกรองโรคและความปลอดภัยในเรื่องของการป้องกันโรคซึ่งระเบียบก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากการทำวันต่อวันไม่น่าจะมีปัญหาขณะที่ราคาผลไม้คือมังคุดราคาหนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมแต่ราคาลดลงเพราะ สองถึงสาม วันที่ผ่านมาลงรับซื้อผลไม้ไม่ได้สำหรับจังหวัดตราดมีมติในนามคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตราดไฟเขียวให้รถขนผลไม้และแรงงานรวมไปถึงนากุ้งได้เข้ามาในพื้นที่จังหวัดตราดได้เพื่อขนส่งสินค้าแต่จะมีมาตรการอย่างเข้มงวดกับรถแรงงานและเจ้าของสวนเจ้าของสวนคือต้องทำประวัติทุกคนที่เข้าออกทำประวัติทะเบียนรถห้ามแรงงานหรือรถออกนอกพื้นที่ที่ไปรับสินค้าทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยต้องทำตามมาตรการความปลอดภัยของสาธารณสุขและจะมีบทลงโทษอย่างจริงจังหากไม่ทำตามเงื่อนไขซึ่งทั้งหมดเป็นมาตรการควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ร้องปรับวิธีทำงานหลังจังหวัดตราดมีมาตรการเข้มคัดคนเข้าจังหวัดแม้ว่าจะต้องแข่งกับเวลาก็ตาม ที่สวนนายเรืองตำบลท่ากลุ่มอำเภอเมืองจังหวัดตราดนายสำเริงนายสำราญสุรศัพท์อายุห้าสิบห้าปีหัวหน้าคนงานลงรับซื้อผลไม้จากจังหวัดจันทบุรีนำคนงานกว่าสิบคนเขาตัดทุเรียนหมอนทองที่สวนนายเรืองตามปกติแม้ว่าจังหวัดตราดจะมีมาตรการห้ามบุคคลทั่วไปเดินทางเข้ามาจังหวัดตราดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในขณะนี้นายสำราญกล่าวว่าในปีนี้ตนเองและลูกน้องต้องปรับวิธีการเดินทางจากจังหวัดจันทบุรีเพื่อเข้ามาตัดทุเรียนที่สวนผลไม้ในเรือเนื่องจากจังหวัดตราดมีคำสั่งห้ามบุคคลทั่วไปทำให้การเข้าออกนั้นค่อนข้างยากลำบากและมีขั้นตอนในการเข้าออกจังหวัดตราดและทำให้ตนเองต้องเดินทางมาเช้าขึ้นเมื่อมาถึงด่านท่าจอดต้องกรอกประวัติการเข้าพื้นที่โดยเฉพาะจำนวนคนชื่อสวนผลไม้ที่เข้าไปตัดพร้อมทั้งเวลาออกจากจังหวัดตราดด้วยก่อนที่จะเข้ามาทำงานได้ซึ่งส่งผลให้การทำงานวันต่อวันลดลงแต่ก็ไม่ได้ติดขัดอะไรเพราะเข้าใจสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นทางด้านนายเรืองกล่าวว่าจากเดิมเมื่อปีที่แล้วตัดทุเรียนจากต้นจะมีการคัดเก็บทุเรียนในช่วงเย็นประมาณ ห้าถึงหก โมงเสร็จก็ประมาณ สองถึงสาม ทุ่มรถขนทุเรียนก็จะออกจากสวนไปปลายทางในเวลากลางคืนแต่ปีนี้มาตรการเคอร์ฟิวทำให้มีการทำงานต้องเร็วขึ้นกว่าเดิมจากที่คัดทุเรียนในเวลาปกติต้องเริ่มคัดในเวลา สิบห้านาฬิกาเพื่อให้ทันเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาส่วนราคาทุเรียนปีนี้เป็นราคาที่สูงกว่าปีที่ผ่านมาหน้าสวนรับซื้อเหมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่ นึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หากเทียบกับปีที่แล้วในช่วงเดือนเมษายนจะเหลือไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
ตราดพร้อมยกระดับเลือกอบจ.ตราด หาดเขาล้านเป็น Local Quarantine และโรงพยาบาลสนาม ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดสั่งสำรวจปริมาณอาหารเครื่องดื่มความต้องการอาหารของประชาชนในพื้นที่ ภายหลังการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตราดครั้งที่ ยี่สิบสอง ว่าที่ร้อยตรีพิเชียรลิมหวังอยู่ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่าสถานการณ์เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของจังหวัดตราดในเวลานี้มีผู้เข้าเกณฑ์สอบสวนโรคแล้ว ยี่สิบแปด รายทั้งหมดไม่พบเชื้อโควิดมีตัวเลข Home Quarantine ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด รายกักตัวอยู่ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า คนครบกักกันตัวแล้ว หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง รายเป็นคนต่างจังหวัดเดินทางมาและคนตราดที่เดินทางกลับบ้านมีการคาดการณ์ว่ามี สองร้อยถึงสามร้อย คนมาจากพื้นที่เสี่ยงตอนนี้จังหวัดตราดได้เตรียมสถานที่กักผู้ที่สงสัยเข้าข่ายไว้แล้วทั้งสองคือศูนย์ราชการลุสภากาชาดไทยเขาล้านและองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดมี เจ็ดสิบหก เตียงสำหรับการกักตัวและ สองร้อยสี่สิบ เตียงสำหรับโรงพยาบาลสนามและกักตัวด้วยรวมทั้งรองรับได้ทั้งหมด สามร้อยสิบหก คนโดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดจะมีคลังอาหารเครื่องดื่มพร้อมทั้งจุดรับบริจาคนอกจากนี้ให้พาณิชย์จังหวัดตราดจัดชุดออกตรวจสอบพร้อมราคาสินค้าหากมีการกักตุนสินค้าหรือจำหน่ายสินค้าราคาเกินจริงให้ดำเนินคดีอย่างเคร่งครัดรับเรื่องราวร้องเรียน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้เกษตรกรและสหกรณ์พาณิชย์ประปาตราดสำรวจปริมาณอาหารน้ำและให้ท้องถิ่นสำรวจประชาชนที่ต้องการแจกจ่ายอาหารมีมากน้อยแค่ไหนพร้อมวางแผนระบบการขนส่งสินค้าเช่นของกินของใช้สิ่งจำเป็นพร้อมกำหนดจุดให้ชัดเจนในระดับหมู่บ้านและชุมชนหากมีการยกระดับการควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดสรุปมาตรการล่าสุดในการควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ส่วนที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดนายวิเชียรทรัพย์เจริญนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดให้ทีมงานจัดเตรียมสถานที่ไว้แล้วทั้งการจัดเตียงนอนการซักซ้อมระบบการทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขโดยเบื้องต้นค่าใช้จ่ายทั้งหมดองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดจะเป็นผู้รับผิดชอบ
บางคนบ่นว่ามีโอกาสได้เป็นแค่คนในจอแต่ไม่มีโอกาสได้เป็นคนในใจ อาตมาก็เลยบอกโยมคนนั้นกลับไปบอกว่าโยมขอให้โยมเป็นคนที่ดีต่อใจ และโยมจะไม่ได้เป็นคนไกลแม้จะเป็นคนที่อยู่ไกลหรือไม่ไกลแต่โยมก็อยู่ในใจไม่ได้เพียงแค่อยู่ในจอเชื่อเถอะโยม ถ้าวันนี้เรากำลังดีกับคนอื่นแต่เขาไม่ดีกับเรา นะมันเหมือนกับเนี่ยตอนนี้อาตมาก็ช่วงนี้ทุกคนก็อยู่บ้านกันหมดนะอาตมาก็เดินอยู่วัดเดินท่องหนังสือไปเนี่ย ท่องยังไงบางทีมันก็แหมอายุสี่สิบห้า สี่สิบหกแล้วบางทีความจำมันก็ไม่รู้ยังไงเหมือนกันแต่ก็ก็ยังได้อยู่ ก็พยายามนะท่องเท่าไหร่นะแต่มันไม่ค่อยจะจำได้ในบางประโยคจริงๆตรงเนี้ยก็ทำให้ทุกๆท่านก็คงจะนึกเหมือนกันว่า ทำไมเราทำดีเนี่ยพยายามท่องนะแต่มันมันจำไม่ได้เออมันก็แปลก นะแต่ก็ต้องอาศัยความพยายามงั้นวันนี้หลายคนที่รู้สึกว่าทำไมเราได้เป็นเพียงแค่คนในจอ แต่เราไม่ได้เป็นคนในใจเป็นเพียงแค่ตัวเลือกเป็นเพียงแค่ทางผ่านเป็นเพียงแค่เพื่อนคุยอยู่ในจอแต่ไม่ได้อยู่ในใจเขาอาตมาก็เลยบอกว่า โยมถ้าเราดีต่อใจ คำว่าดีต่อใจเนี่ยก็ขอให้นึกถึงตรงที่ว่า พระพุทธเจ้าตรัสว่าเราทุกคนเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเราเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเรามีความเหมือนกันเป็นฝาแฝดก๊อปปี้กันมาคือเกิดแก่เจ็บตายสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์สัพพะสัพเพสัพพังทั้งหลายสัตตาสัตว์ทั้งหลาย สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย เรามีความแก่ความเจ็บความตายความเกิดเรามีสมบัติเหล่านี้เหมือนกันฉะนั้นคำว่าดีต่อใจ เราจะได้เป็นคนนอกจอถึงจะอยู่ในจอแต่เราก็ต้องได้เป็นคนในใจ ก็ขอให้เข้าใจว่ากรรมเก่าที่เราทำไว้บางอย่างเนี่ยมันกำลังให้ผลอยู่ก็ขอให้ทำความเข้าใจว่าเราเป็นไปตามกรรมแล้วพยายามทำดีให้ถึงที่สุดนะวันนี้เป็นการสร้างเหตุใหม่ ผล จากเหตุเก่าที่เราทำไว้มันกำลังให้ผลมันก็เป็นเรื่องของของเก่าไป ก็ต้องยอมรับในภาวะนั้นนะทุกท่านก็เข้าใจข้อนี้ดี แต่วันนี้เราดี นะรักเขาแต่เขาไม่รักเรามันก็ต้องใช้ความพยายามเหมือนท่องหนังสือเนี่ย ไม่ค่อยจะจำแต่มันก็ต้องอาศัยความพยายามค่อยท่องค่อยจำค่อยเป็นค่อยไปอายุเท่านี้แล้วเนี่ย ข้อนี้สำคัญนะโยม ก็ขอให้ทำความเข้าใจว่าวันนี้ขอให้ดีต่อใจเอาใจเขามาใส่ใจเราคำว่าดีต่อใจวันนี้นะใจเขามาใส่ใจเราก็คือตอนนี้เป็นภาวะของโรคระบาด นะซึ่งทุกคนนะควรจะต้องลดค่าของเงินบาทลงมาบ้าง นะลดค่าของเงินบาทลงมาหรือว่าไปเพิ่มค่าของเงินบาทก็ได้คือสรุปแล้วคือให้ทำความเข้าใจว่า ของอะไรตอนนี้ถ้ามันถูกได้มันต้องถูกเพราะว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราว่าเขาก็ทุกข์เราก็ทุกข์ในช่วงนี้มันไม่ไม่ใช่เวลาที่จะมาเห็นแก่ตัวมาด่าทอมาเบียดเบียนมาทำร้าย มา มาโทษกันโทษเองมันเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนจะต้องดีต่อใจซึ่งกันและกันและสิ่งที่เรากำลังทำเหล่านี้โยมที่ดีต่อกันดีต่อกันเอาใจเขามาใส่ใจเรามาต่อใจต่อใจต่อใจดีต่อใจเอาใจมาต่อมาต่อมาต่อคือเข้าใจเขาว่าเราก็เป็นทุกข์เหมือนเขาเขาก็ทุกข์เหมือนเรา ดังนั้นเมื่อเราคิดลักษณะแบบนี้ได้เนี่ย การที่เรามานั่งบ่นวันนี้ว่าทำไมดีกับเขาเขาไม่ดีกับเราได้เป็นแค่คนในจอไม่มีโอกาสเป็นคนในใจ มันจะไม่เกิดขึ้นอีกในอนาคตเบื้องหน้าถ้าเราทำให้นิพพานเกิดขึ้นได้ในชาตินี้ก็ดีแต่ถ้าเรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดก็อย่าสร้างคู่เวรให้เขาจะต้องไม่ดีกับเราเมื่อเราดีกับเขา ฉะนั้นท่านทั้งหลาย บางคนได้มีโอกาสเป็นแค่คนในจอไม่มีโอกาสได้เป็นคนในใจอาตมาก็ตอบกลับไปว่าขอให้เราทุกคนจงเป็นคนที่ดีต่อใจแม้เราจะอยู่ไกล เราก็ได้เป็นคนในใจแล้วก็เป็นทั้งคนในจอ ก็คือดีต่อกันและกันเพราะเราทุกคนล้วนเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งสิ้น เราจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันด้วยการเห็นอกเห็นใจ พึ่งพาซึ่งกันและกันแล้วก็ไม่เบียดเบียนด้วยประการทั้งปวงขอเป็นกำลังใจร่วมกันนะโยมนะก็เดินวนอยู่อย่างนี้แหละ บางคนก็วางแผนว่าวันนี้จะไปไหนดีนะเออเดี๋ยวไปในครัวไปในครัวไปในศาลาไปนั่งเล่นในห้องน้ำนะไปนั่งอยู่กับหมากับแมว แต่สุดท้ายแผนในการเดินทางมันก็มีแค่บ้านอยู่แค่นี้เองอยู่แค่วัดก็แค่นี้เองโชคดีที่อาตมายังมีพื้นที่สามสิบกว่าไร่ให้กวาดใบไม้ทั้งวัดเนี่ยนะ นะก็ยังถือว่าโชคดีนะก็ขอให้เราทุกท่าน มีกิจกรรมทำอยู่ที่บ้านมีความสุขในช่วงที่หลายคนก็อาจจะมองว่าทุกข์เราจะสุขและยิ้มได้กับทุกเรื่องขอเจริญพร